EP นี้เราจะมาสอนวิธีการจัดกล่องอาหารค่ะ
ค่ะอุปกรณ์ในการจัดกล่องอาหารของเรานะคะ ก็จะมีถ้วยอัดข้าว ทัพพี ถ้วยสแตนเลสสำหรับใส่น้ำเพื่อเวลาอัดข้าวข้าวจะได้ไม่ติดถ้วยพิมพ์นะคะ แล้วก็จะมีข้าวกล้อง งาดำ กล่องสำหรับอัดข้าวที่คีบผัก แล้วก็ผักที่เรานึ่งสำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะการจัดกล่องข้าวของเรานะคะจะมี3แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกนะคะก็คือจะเป็นการอัดข้าวให้ทั่วกล่องนะคะแล้วก็โรยด้วยงาดำค่ะ ทุกครั้งนะคะเราก่อนที่จะอัดข้าวเราก็จะชุบทัพพีลงไปในน้ำก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ข้าวติดกับทัพพีนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวประมาณ100ข้าวในปริมาณ100กรัมนะคะที่ทางร้านใช้แล้วก็เราจะใช้ถ้วยตัวนี้อัดข้าวนะคะเพื่อจะเป็นไซส์มาตรฐานเราจะได้ไม่ต้องมาชั่งกับตาชั่งทุกครั้งนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ข้าวให้ทั่วกล่องนะคะ ไม่ต้องอัดนะคะแล้วก็จะโรยด้วยงาค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบที่1นะคะ ค่ะสำหรับการจัดกล่องอาหารในแบบที่2นะคะเราก็จะ ทุกครั้งนะคะเราก็จะจุ่มน้ำ จุ่มทัพพีลงไปในน้ำก่อนนะคะแล้วก็อัดข้าว ครั้งนี้นะคะเราจะใช้ทัพพีกดนะคะ เพื่อให้ข้าวแน่นเวลาอัดใส่กล่องข้าวจะได้ไม่แตกนะคะ ปริมาณ100กรัมก็จะอยู่ประมาณเกือบถึงขอบของถ้วยนะคะ กรณีนี้ลูกค้าไม่ได้สั่งผักเราก็จะอัดข้าวไว้ตรงกลางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวนะคะ ในแบบที่2ค่ะต่อไปจะเป็นการจัดกล่องในแบบที่3นะคะ เราก็จะ นำทัพพีแช่ในน้ำนะคะแล้วก็ไปตักข้าวอัดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อัดเหมือนกับในแบบที่2นะคะ จากนั้นเราก็จะอัดข้าวไปในฝั่งที่แคบกว่านะคะ จากนั้นเราก็จะจัดผักลงไปนะคะ อย่างแรกเราจะใส่ฟักทองนะคะฟักทองชิ้นมันจะใหญ่แล้วก็จะอยู่ในด้านที่กว้างกว่า แล้วก็ตามด้วยบรอกโคลี แครอท แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการจัดกล่องอาหารในแบบที่3ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการจัดกล่องอาหารทั้ง3แบบของเราค่ะ